ก้นเงินค่ะตอกโค้ดทุกองค์นะคะ
ก้นเงินนะครับ ครับ
แล้วเลขโค้ดสององค์นี้จะต้องเหมือนกันด้วยค่ะ
เหมือนกันครับคือโค้ดหมายเลขนี่อ่าหมายเลขแล้วหมายเลขเดียวกันนะครับแล้วก็คือจะตอกโค้ดแล้วหมายเลขเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สร้างทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชุด
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ซึ่งจริงๆสร้างมากกว่านั้นนะคะใช่ไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วทางวัดจะสร้าง สามพัน ชุดครับแต่
ค่ะ แต่ด้วยเนื้อเมฆพัดเป็น
เนื้อเมฆพัดนี่เป็นเนื้อโบราณ
รุ่น ใช่ค่ะจะจะทำยาก
นะครับ ครับผมการหล่อหลอมเนี่ยยากต้องคุมอุณหภูมิไฟนะครับซึ่งวันนั้นก็ได้
ค่ะ
พี่ตุ๊บ้านช่างหล่อซึ่งเป็นช่างหล่อฝีมือดีอีกหนึ่งของประเทศไทยอีกหนึ่งโรงหล่อเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมบอกตรงว่าเนื้อเมฆพัดเนี่ย จะสืบเขาเรียกว่าจะหมด เหมือนจะสาบสูญไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้เขาก็เป็นเป็นการสืบทอดกันมานะครับเป็นเนื้อเมฆพัด แท้ๆนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับอันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะสามารถ
เป็นสององค์นะครับ
สามารถโทรมาเช่าวัตถุมงคลได้เลยนะคะไม่ต้องสั่งจองนะคะที่เบอร์นี้นะคะ
ครับผมนะฮะ ครับผม
ศูนย์ ศูนย์แปดแปดค่ะศูนย์เก้าแปดสี่หนึ่งสองสี่แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์แปดหกค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม วันนี้น้องเกลเป็นหวัดนะครับเพราะว่าวันนี้อ่าคืออากาศมัน
ขอโทษค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับ เช้าก็ไปทำงานเขาไปทำงานอีกที่ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมก็โทรมาสั่งจองได้นะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อเมฆพัดนี้ไม่ต้องสั่งจองบูชาได้เลย
สามารถบูชาได้เลยนะคะ
ได้ได้เลยนะครับ
ค่ะแล้วก็มีพระบูชาอีกรุ่นหนึ่งเป็น
มี
เออพ่อปู่ฤาษีเราไม่ได้พูดถึงหลายวันแล้วค่ะ
อ๋อปูฤษีนะครับ เดี๋ยวไว้วันจันทร์พูดกัน
โอเคค่ะ
นะครับสำหรับคุณผู้ชมโทรมาส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาว่า ขุนแผน ของพระเกจิบูชาของพระเกจิไหนถึงจะได้ผล นะครับจริงๆแล้วนะครับอ ของวัดใหญ่ชัยมงคลนี่รุ่นเก่านี่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะหาได้ยากเพราะราคาก็เป็นแสน
ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่ผมว่าก็ค่อนข้างตอนนี้ราคาขึ้นหลักแสนแล้ว ผมว่าเป็นหลวงปู่ทิมวัดวัดพระขาวครับ เป็นขุนแผนเมืองเมือง บางบานนะครับซึ่งมีประสบการณ์ดีแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เมตตามหานิยมสูง
ค่ะ ค่ะ
พวกสิงคโปร์นี่มากันเยอะนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์กันตกสิงคโปร์นี่ตกตึกสิบสองชั้นไม่เป็นไรนะครับ แขวนขุนแผน
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนหลวงปู่ทิมท่านแจกครับผมนี่ได้มาเป็นไหเลยครับ แล้วก็แจกทั้งหมดเหมือนกันครับเสียดายครับตอนนี้ก็อยู่ถนนราคาอยู่ประมาณน่าจะอยู่
แล้ว อ๋อค่ะ
สองหมื่นถึงห้าหมื่น บาทนะครับคุณผู้ชมครับขุนแผนของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหรือผมแนะนำให้อีกรุ่นหนึ่งเป็นของหลวงปู่คำบุพุทธจิตโตเดี๋ยวว่าหลังผมจะเอามานำเสนอเป็นยอดขุนพลเมืองพิบูล
ค่ะ ค่ะ
ก็คือขุนแผนนี่ครับ เด่นในทางเมตตามหานิยมนะครับเขาเรียกว่าใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงนะครับเขาเรียกเมตตามหาเสน่ห์สูง
ค่ะ
นะครับคนเอาไปห้อยอาจจะมี แฟนเยอะก็ได้อะไรก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ว่า โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแต่วิ
ในการรับชมและรับฟังค่ะ
ขุนแผนนี่ลือชื่อมากนะครับเพราะตั้งแต่ออกมานี่หมดเลยนะครับท้องตลาดก็ไม่เห็น
ค่ะ
นะครับแต่เดี๋ยวผมจะสืบเสาะเอามาให้คุณผู้ชมนะครับจะมาแจกในรางวัลเพราะจะไปขอทางวัดแล้วก็ขอทางชมรมพระเครื่องแก่งสะพือเห็นว่ามี
ค่ะสำหรับที่บอกไปอย่างต้นรายการนะคะ
เก็บอยู่ ครับผม
ท่านผู้ชมสามารถร่วมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในอย่างรายการของเราได้นะคะที่เบอร์
ครับผม
สี่หกแปด เก้าหนึ่งศูนย์เก้า นะคะเพราะว่าทางรางวัลเอ้ยทางรายการของเรานะคะจะมีของวัตถุมงคลแจกให้กับทางท่านผู้ชมด้วยนะคะรีบๆส่งกันเข้ามานะคะ
ครับผม ครับผม ครับผมก็ส่งกันเข้ามาแล้วครับ
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขอพักสักครู่ให้น้องเกลเข้าไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับผมแล้วก็
ค่ะ
เซียนจริงพระแท้อีกสามท่านนะครับ
อีกสามท่าน ค่ะ
ครับพักสักครู่ครับ
ตามเซียนส่องขอเชิญศิษยานุศิษย์หลวงปู่คำบุเช่าบูชาวัตถุมงคลบรมครูปู่ฤาษีนารอดรุ่นแก้วสารพัดนึกบันดาลโชคโภคทรัพย์รับปีกระต่ายเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองการงานการเงินความรักคิดอะไรได้สมดั่งใจหมายดังแก้วสารพัดนึกศิษยานุศิษย์หลวงปู่คำบุไม่ควรพลาดเช่าบูชาได้แล้วที่วัดกุดชมพูโดยตรงหรือศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ พิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่สามวาระของเหรียญบาทน้ำมนต์และรูปเหมือนซิลิก้าเก้านิ้วห้านิ้วเศรษฐีศรีอุบลวัตถุประสงค์ร่วมสร้างศาลาการประเรียนวัดกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีวาระที่หนึ่งวันที่สิบสองสิงหาคมสองห้าห้าสี่ในโบสถ์มหาอุดณวัดกุดชมพูวาระที่สองวันที่หกกันยายนสองห้าห้าสี่ สองช่วงด้วยกันดังนี้ช่วงเช้าเวลา ห้าจุดห้าเก้า นาฬิกาหลวงปู่คำบุได้เมตตาอธิษฐานจิตเดียวช่วงที่สองเวลา เก้าจุดห้าเก้า นาฬิกาพิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุดณวัดกุดชมพูวาระที่สามวันที่ห้าธันวาคมสองห้าห้าสี่ณวัดกุดชมพูรับวัตถุมงคลที่หน้างานได้เลยวัตถุมงคลรุ่นนี้หลวงปู่คำบุเมตตามอบเส้นเกศาและจีวรเพื่อให้นำมาติดที่องค์รูปเหมือนซิลิก้าเก้านิ้วและห้านิ้วเป็นชนวนเพิ่มความสิริมงคลร่ำรวยแก่ผู้บูชาจองบูชาด่วนที่วัดหรือศูนย์พระเครื่องทั่วประเทศวัตถุมงคลรุ่นนี้จัดสร้างน้อยต่อโค้ดหมายเลขทุกรายการ
เจินเป่าเอนไซม์ชนิดเข้มข้นตราเจินเป่านำเข้าจากไต้หวันเอนไซม์คุณภาพสูงสุดเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพมะเร็งเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดโรคหัวใจโรคไตโรคตับปวดเมื่อยทุกชนิดและอื่นๆอีกมากมายช่วยบำบัดฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างรวดเร็วได้รับการรับรองมาตรฐานอย.ฮาลาลและ จี เอ็ม พี สินค้าขายดีอันดับหนึ่งทั่วโลกเจินเป่าเอนไซม์สูตรเข้มข้นกลิ่นหอมดื่มง่ายประทับใจในครั้งแรกเมื่อได้สัมผัสอย่าลืมเรื่องปัญหาสุขภาพต้องเอนไซม์สูตรเข้มข้นตราเจินเป่าเท่านั้นสอบถามสั่งซื้อได้ที่เบอร์ที่โชว์อยู่หน้าจอนี้
ขอเชิญเช่าบูชาวัตถุมงคลอมตะเถราจารย์ห้าแผ่นดินอายุหนึ่งร้อยสิบสี่ปีหลวงปู่ประอคะธรรมโมวัดภูเขาดินอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งหลวงปู่ประอคะธรรมโมเป็นศิษย์สายตรงของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัตถุประสงค์ร่วมสร้างโบสถ์วัดภูเขาดินติดต่อเช่าบูชาได้ที่วัดหรือศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ
เดือยงูเหลือม สุดยอดเครื่องรางจากธรรมชาติให้คุณดีเด่นในด้านโชคลาภโดยเฉพาะการเสี่ยงโชคทำมาค้าขึ้น สุดยอดมหาอำนาจ เป็นที่น่าเกรงขามแก่ผู้ที่ได้พบเห็น เป็นมหาเสน่ห์ปลุกเสกโดยหลวงพ่อแวนกาย พันธสาโร สุดยอดวัตถุมงคลที่ควรค่าแก่การบูชา สนใจโทร
อย่าทำงานจนลืมรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ และออกกำลังกายอยู่เสมอ สำหรับผม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Magic Iris ครับ
เมจิกไอริส ประกอบด้วยสารสกัดจากกระชายดำ หอยนางรม ตังกุย และโสม
อีกหนึ่งสิ่งดีๆสำหรับคุณ Magic Iris
ขอเชิญศิษยานุศิษย์หลวงปู่คำบุเช่าบูชาวัตถุมงคลบรมครูปู่ฤาษีนารอดรุ่นแก้วสารพัดนึกบันดาลโชคโภคทรัพย์รับปีกระต่ายเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองการงานการเงินความรักคิดอะไรได้สมดั่งใจหมายดังแก้วสารพัดนึกศิษยานุศิษย์หลวงปู่คำบุไม่ควรพลาดเช่าบูชาได้แล้วที่วัดกุดชมพูโดยตรงหรือศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศขอเชิญเช่าบูชาวัตถุมงคลอมตะเถราจารย์ห้าแผ่นดินอายุหนึ่งร้อยสิบสี่ปีหลวงปู่ประอคะธรรมโมวัดภูเขาดินอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งหลวงปู่ประอคะธรรมโมเป็นศิษย์สายตรงของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัตถุประสงค์ร่วมสร้างโบสถ์วัดภูเขาดินติดต่อเช่าบูชาได้ที่วัดหรือศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ
เดือยงูเหลือม สุดยอดเครื่องรางจากธรรมชาติให้คุณดีเด่นในด้านโชคลาภโดยเฉพาะการเสี่ยงโชคทำมาค้าขึ้น สุดยอดมหาอำนาจ เป็นที่น่าเกรงขามแก่ผู้ที่ได้พบเห็น เป็นมหาเสน่ห์ปลุกเสกโดย หลวงพ่อแวนกาย พันธสาโร สุดยอดวัตถุมงคล ที่ควรค่าแก่การบูชา สนใจโทร
ครับผมก็ มาพบกันกับรายการตามเซียนส่องพระนะครับวันนี้เรามีแขกพิเศษมาถึงสามท่านนะครับมีเซียนจริงพระแท้นะครับ ผมอยู่กับคุณเชษฐ์มหาชัยมงคลนะครับแล้วก็คุณอ้อมลำไปมาศและคุณอาร์ตตลาดโพครับสวัสดีครับพี่เชษฐ์ครับสวัสดีพี่อ้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะฮะ อันนี้ครับ คุณเชษฐ์นะครับมหาชัยมงคลนะครับพี่อ้อมลำไปมาศนะครับน้องอาร์ตตลาดโพนะครับอันนี้นะครับ นะครับก็ได้เห็นหน้าค่าตากันมาแล้วนะครับสำหรับคุณอ้อมลำไปมาศนะครับอันนี้คุณอาร์ตตลาดโพนะครับก็เด็กหนุ่มไฟแรงนะครับสำหรับเซียนใหม่ๆชั่วโมงนี้ครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยนะครับ ถือว่าเก่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณบอยท่าประจันคุณบอยนี่อายุเท่าไหร่ครับนะพี่อ้อมนะไม่ไม่เยอะ
สามสิบปีครับผม
สามสิบนะครับตอนนี้น่าจะมีเป็นร้อยล้านนะ
ครับ
<laughs> พี่อ้อมมีเท่าไหร่สี่สิบล้านถึงไหม
หารสิบครับ
สามสิบนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องอ่าวัตถุมงคล อย่างพี่เชษฐ์นี่เราจะมาคุยถึงหลวงปู่คำพันธ์
ใช่ครับ
นะครับพี่อ้อมนี่ก็นานาวัตถุมงคล หลากหลายสายอีสาน
ครับผม
นะครับ ส่วนน้องอาร์ตตลาดโพก็
ผมเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่ออ่อนนามโลฮะ
ครับหลวงพ่ออ่อน
หลวงพ่ออ่อนครับผม
ครับหลวงพ่ออ่อนนะครับหลวงพ่ออ่อนนี่เก่งในด้านไหนเนี่ยครับ
อ่าอ่าแคล้วคลาดครับแคล้วคลาด
แคล้วคลาดนะครับ
ครับ
ส่วนมากพระกิติสายสายอีสานนะฮะ
สายอีสานนะจะเป็นสายกรรมฐาน
สายอีสานนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะได้คุยกันเต็มอิ่มเลยนะครับเราจะมาเจาะประเด็นกันทีละคนเอาวันนี้เดี๋ยวผมขอถาม
ครับผม
พี่เชษฐ์วันนี้มีอะไรมา
ครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยครับ
ครับผม
เอ่อเป็น เหรียญมหาปรารถนา
เหรียญมหาปรารถนา
ครับ